เกิดแก่เจ็บตายนะลูก กษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตร ไม่ว่าจะเป็นใครนะลูก จนก็ตายนะลูก รวยก็ตาย สวยก็ตาย นะลูกหล่อก็ตาย ขี้เลก็ตายป่วยก็ตาย สุขภาพดีก็ตาย ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่ตายแม้สักคนเดียวนะลูก ไม่ช้าหรือเร็วนะลูกก็ต้องตายนะลูก จริงๆคนเราก็อย่าไปคิดเยอะกับชีวิตนะลูก ว่ามันจะ ต้องได้อะไร จะเป็นแบบไหน ว่าเราจะต้องเป็นเหมือนใครนะลูก อะไรคว้ามาได้ ก็ยินดี อะไรที่มันสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป พระอาจารย์คิดว่าทุกคนเนี่ย บนโลกนี้นะลูกเราทุกคนเป็นแขก เป็นเพียงแขกมาเยือนบนโลกใบนี้ สักวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ขอให้เรานั้นน่ะอยู่กับปัจจุบัน ให้ได้นะลูก ขอให้ทำทุกวินาทีเนี่ย ให้มีความหมาย เพียงเท่านี้ ก็พอแล้วนะลูก